ไปที่จังหวัดสงขลานะครับคุณผู้ชมนะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยก็สนธิกำลังกันนะครับนำกำลังไปปิดล้อมจับกลุ่มเด็กที่เขา ไม่อยากเรียกว่าเป็นเด็กแว้นน่ะเออนะเขาขี่รถจักรยานยนต์นะครับป่วนเมืองก็แล้วกันในขณะเดียวกันไฮไลท์ที่น่าสนใจเนี่ยคุณผู้ชมมีผู้ปกครองบางคนที่เขาบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีแค่ขี่ตามเขาไปเฉยๆอ่ะไปดูภาพกันก่อนครับ
ค่ะ
ปานดำ ขับออกไปนอกเมือง น่าจะเป็นเป้าหมาย ที่ไปแว้น
นี่นะฮะ เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่แฝงตัวนะครับขับรถตามกลุ่มเยาวชนแล้วก็วัยรุ่นที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเพชรเกษมผ่านแยกพลพิชัยแล้วก็ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ฝั่งขาออกจากเทศบาลนครหาดใหญ่ไปถนนลพบุรีราเมศนะครับซึ่งเป็นถนนเลี่ยงเมืองช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับหลังจากได้รับแจ้งจากประชาชนว่าช่วงกลางคืนวันหยุดเนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็จะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งนะครับขับขี่แข่งกันบนท้องถนนซึ่งทางพันตำรวจเอกพงษ์พสิทธิ์ทองด้วงครับผู้กำกับการสภ.บางกล่ำที่รับผิดชอบพื้นที่รอยต่อสภ.หาดใหญ่เนี่ยก็นำกำลังตำรวจสภ.บางกล่ำส่วนที่กำลังกับสภ.หาดใหญ่นะครับและฝ่ายปกครองในพื้นที่กว่า แปดสิบ นาย วางแผนปิดประตูตีแมวไปวางกำลังตามซอยต่างๆนะครับขณะที่อีกชุดก็ใช้รถสายตรวจเนี่ยเปิดสัญญาณไฟนะครับเปิดไซเรนเลยครับกั้นหัวท้ายนะแล้วก็ไปต้อนกันไปนะจับกุมได้ภายในซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับแต่บางคันนี่ปรากฏว่าเขาขี่ย้อนศรหลบหนีกับการจับกุมไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งตำรวจสามารถจับกุมเยาวชนแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นได้ห้าสิบสองคนเป็นชายถึงสี่สิบคนหญิงสิบสองคนนะครับแล้วยึดรถจักรยานยนต์ที่มีการดัดแปลงสภาพการแต่งรถกันมา ยี่สิบแปด คันคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนนะครับขณะที่เช้าวันนี้มีผู้ปกครองเยาวชนนะครับก็เดินทางไปเยี่ยมบุตรหลานนะครับซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นะครับแล้วก็มาให้ปากคำโดยในระหว่างที่ถูกสอบปากคำเนี่ยครับคือมีผู้ปกครองบางคนนะออกมาบอกว่าลูกของเขาเนี่ยออกไปเที่ยวงานนะครับที่จัดกลางเมืองหาดใหญ่เป็นงานเหมือนงานวัดงานสวนสนุกอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าลูกเนี่ยออกไปซื้อข้าวนะตอนตีหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วพอเห็นตำรวจมาล้อมมาอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจก็เลยขับขี่รถเนี่ยหนีตามกลุ่มวัยรุ่นที่เขาแว้นกันอยู่เนี่ยเหมือนกับพลอยตามไปกับเขาด้วยอ่ะอ่านะฮะ
อื มๆ ๆ ค่ะ
ก็ตำรวจก็จะเชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเป็นอีกเรื่องนึงอันนี้เห็นมีไฟเห็นไหมฮะเขาจัดงานกันอยู่อ่า
นี่ สงสัยจะหิวมาก รีบไปอะ
นะครับ
อืม
ซึ่งพนักงานสอบสวนนะครับก็เตรียมแจ้งข้อหาขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่นนะขับขี่รถโดยไม่มีใบขับขี่แล้วก็เช้าวันพรุ่งนี้ครับจะมีการคุมตัวทั้งหมดเนี่ยส่งฝากขังที่ศาลเยาวชนจังหวัดสงขลาต่อไปนะครับ
ค่ะ